ไหมน้องจะเวิร์กหรือเปล่า ไม่เป็นไรช่วงนี้ช่วงลองซีซั่นแห่งการทดลอง เดี๋ยวนี้เริ่มชอบวิธีการเดินแบบนี้แทนเดินไปบ้านเล็ก โอ้ แม่งทำไมต้องเป็น mercenary วะ โหกว่าจะเจอคนอีกทีอยู่ตรงนู้น จริงเมื่อกี้นี่เขาก็แอบเสี่ยงนะถ้าเรา sprint ใหญ่ไปตีนี่ terror เลยนะ แม่งต้องมาหาคนในซากอีกคนอัน โอ้โหมันขึ้นแดงๆขนาดนั้น นึกว่าฉันจะไม่เห็นหรือ นึกว่าฉันจะไม่เห็นหรือ Stalking อย่ามาตีมึนนะ นี่ Stalking วางหุ่นไว้ที่นู่นแล้วใช่ไหม สารภาพมาเดี๋ยวนี้ Stalking วางหุ่นไว้ตรงนี้แล้วใช่ไหม ไกลไปหน่อย นึกว่ามีเก้าอี้ตรงนี้เวรกรรมจริงๆ โอ้ โอเคมันไม่ได้วางหุ่นตรงนี้ว่ะแสดงว่าเขาเกิดบ้านเล็กอะดิ แล้วเขาก็ตัวก็ฉีกมา อันแน่ อันแน่ เดินมาก็โดนยิงใหญ่อะ เอ้ยอ้าวอ้าว อ้าว อ้าวโอ้ยมันจะเดินไปอุดมันจะเดินไปอุด มันจะเดินไปอุดรอ เอ้ยชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วครับเสือก ตีไม่โดนอีก Mercenary มันจะกลับมาปั่นเครื่องเก่าไว้แต่เราไม่ให้มันปั่น วางตรงนี้ก็ได้ถึงมันจะเป็นเก้าอี้อัปมงคลก็ตาม แล้วเราก็เห็นมันอีกแล้ว เราจะเร่งเฟสครับ อ้าวทางเจ้า แบบนี้โดนเปิ้นๆไปเลยครับ นี่ไง นี่ไงครับเอ้ยไม่เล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 ย ปีนดิโอ้ นี่ไงครับโดนอยู่ดีครับผมส่งนกไปปีนสโลว์ขนาดนี้นี่มัน ไอ้นี่จะมาฮีลเมอร์เซนไอ้นี่ก็ล้มสักทีสิวะ มา ถ้าฮีลไม่ทันก็เรียบร้อย เครื่องเมอร์เซนก็อยู่นี่ ไม่มีใครมาช่วยได้จนกว่าจะฮีลกัน ซึ่งมันแอบอยู่ไหนวะ นั่นไงนั่นไง นั่นไง นั่นไง พุ่งไปแล้วพุ่งไปแล้วจะมาดึงมีใจ มีใจจะมาดึง มีใจจะมาดึงม้วนไปเลย very good ไม่น่าจะต้องได้ใช้เปลี่ยน skill แล้วล่ะ รีเปอร์เรา ปักแบบ กระจายตัวปักแม่งรอบทิศอะ <laughs> มายังไงก็ต้องเห็นแหละ ยืนเฝ้าเอาชัวร์เลยครับ เขาก็น่าจะหาหลุม คำถามคือ where is the หลุม This is the หลุม คำถามก็คือเขาอยู่ไหนนอ เขาอยู่ไหนนอ เห็นนะ โอ้โหมาเลย มาเลย come at me <laughs> come at me รอบนี้เก็บ4เลย เย่เย่จะไปเย่เย่ รู้เรื่องรู้เรื่อง Mercenary ไม่ได้ช่วยสักครั้งเลยอะโคตรดี นี่คือแบบสวรรค์มากๆ คือเริ่มมารอบแรกเขาโดนยิงใหญ่ใช่ป่ะหนึ่งทีฟึบแล้วเขาโดนโซนไกลแล้วเขาแบบไม่กล้าพุ่งเข้ามาไงคือมันต้องแบบ